มาดูเรื่องของเศรษฐกิจกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ประชาชนมั่นใจว่า ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเดินหน้าแน่ๆแต่ขอให้รอหลังแถลงนโยบายในวันนี้ก่อนนะครับแล้วรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นคนตอบคำถามเองเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจถือว่าเป็นปัญหาที่รอไม่ได้จะต้องรีบดำเนินการนะครับ
ก็มีตอนนี้เนี่ยสามารถ ต่อ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีเข้าไปที่ตึกชินวัตรสามตั้งแต่เช้านะครับเมื่อวานนี้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มซึ่งคุณอิ๊งแพทองธารก็ตรงเข้าไปหาสื่อทันทีครับที่รอสัมภาษณ์อยู่คุณอิ๊งบอกว่าสั่งการให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยลุกขึ้นตอบทันทีนะครับหลังจากที่ฝ่ายค้านมีการอภิปรายในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งคุณอิ๊งบอกว่าใช่นะครับที่ต้องสั่งการให้แบบนี้ก็เป็นเพราะว่าอยากให้รัฐมนตรีที่รับผิดชอบในแต่ละหน่วยงานเนี่ยได้ตอบคำถามเองเพราะก็ทำงานกันอยู่แล้วนะครับแต่ละกระทรวงก็มีข้อมูลมีรายละเอียดรัฐมนตรีก็จะสามารถตอบคำถามได้ชัดเจนกว่าจะได้ไม่เกิดข้อสงสัยหรือว่าข้อเข้าใจผิดกันนะครับสำหรับตนเองเนี่ยก็จะตอบในภาพรวมของนโยบายนะครับรวมถึงโครงการ Digital Wallet หลายคนนะครับค่อนข้างที่จะคาดหวังความชัดเจนของโครงการ Digital Wallet ซึ่งก็จะมีคุณพิชัยนะครับชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นคนชี้แจงในรายละเอียดทั้งหมดนะครับซึ่งคุณแพทองธารยอมรับนะครับว่า Digital Wallet นะครับมีความแตกต่างจากตอนที่หาเสียงเอาไว้อย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อได้ลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ยมันมีระบบที่ต้องติดตั้งแล้วก็ต้องทำอีกหลายอย่างนะครับหลายองค์ประกอบยังคงมีข้อผิดพลาดนะซึ่งต้องรอนะครับแต่เศรษฐกิจเนี่ยรอไม่ได้ประชาชนรอไม่ไหวนะครับดังนั้นต้องรีบปรับรีบเปลี่ยนให้ประชาชนก่อนครับเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลนั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบนั่นเองนะครับและจะปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจในรูปแบบดิจิทัลด้วยซึ่งยังมีอีกหลายโครงการนะครับแต่อันนี้เนี่ยคืออันหลักเร่งด่วนที่จะต้องให้มีผลทันทีก็เลยอยากที่จะรีบทำให้แล้วเสร็จก่อนครับ
เราคิดว่าเมื่อระบบและอย่างอย่างอื่นเนี่ยมันยังมีการข้อวิพากษ์ต่างๆซึ่งมันต้องรอแต่ว่าเศรษฐกิจรอไม่ได้ประชาชนรอไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนในจุดนี้ให้ประชาชนก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป้าหมายของเราในการทำ ดิจิทัลวอลเล็ต นั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบ แล้วกระตุ้นไม่พอเนี่ยเรายังพร้อมที่จะปรับในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจในแบบดิจิทัลด้วยแต่ว่ามันมาช้ากว่า เพราะฉะนั้นนะคะเศรษฐกิจต้องถูกต้องถูกกระตุ้นก่อนเราทำอันนี้เสร็จเราไม่ได้มีแค่นโยบายเดียวเรามีอีกหลายๆอันที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่อันนี้ค่ะเป็นอันหลักที่ว่ามันเร่งด่วนเห็นผลทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็มีการมีทำที่
นายกบอกว่าตอนแรกจะจ่ายเป็นดิจิทัลทั้งหมดแต่เมื่อเศรษฐกิจมันรอไม่ได้นะครับก็ต้องแบ่งเฟสซึ่งมั่นใจนะครับว่าจะเป็นพายุหมุนแน่ๆไม่ใช่แค่หย่อมความกดอากาศต่ำอย่างที่หลายคนบอกเพราะว่าแจกเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเอง แล้วก็จะทำควบคู่กับนโยบายอื่นๆ มันก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจครับ โดยยืนยันว่ามีการรับฟังอยู่ตลอด พยายามที่จะทำให้รัดกุมและก็ดีที่สุดต่อประเทศครับ แต่หลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็จะไปขอเรื่องโฟกัสเรื่องน้ำท่วมที่ตอนนี้ถือว่ายังวิกฤตอยู่ครับ